ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ ต้องบอกเลยว่า คุณค่อนข้างจะมีโชคเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณ อาจจะมีงานฟุกๆ หรืองานใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้รับงานอย่างเต็มไม้เต็มมือ และคุณก็จะสามารถทำให้ได้อย่างประสบความสำเร็จ ชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้ หากใครก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือกับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิด ก็จะประสบความสำเร็จมากมายเป็นพิเศษ อาจจะมีการแนะนำหรือแนะแนวทางหรือมีคำปรึกษาระหว่างคนใกล้ตัวกับคุณ ทำให้การงานของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก งานอะไรที่ยากๆก็จะสามารถแก้ไขได้ งานส่วนใหญ่ในช่วงนี้มักจะสร้างผลกำไรหรือผลตอบแทนให้คุณดีทีเดียว ทำให้คุณช่วงนี้แม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยอยู่บ้าง ก็อาจจะทำให้คุณพึงพอใจกับผลตอบแทนที่ได้รับ ดังนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่การงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่น ก็พยายามเตรียมตั้งรับมือให้ดี เพราะว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงาน และได้รับผลตอบแทนเป็นที่พึงพอใจของคุณได้อย่างแน่นอน ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกรกฎาคมนี้ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังหรือเหนื่อยนิดหน่อยเกี่ยวเรื่องของการหาเงิน คุณอาจจะต้องเป็นคนที่อดทน อึดเกี่ยวเรื่องของการทำงาน และมีความขยันให้มากพอ ไม่อย่างนั้นแล้วการเงินของคุณนั้นก็อาจจะติดขัด หรือค่อนข้างที่จะตึงมือได้ การเงินช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาแบบฉับฉวย มีมาก็จ่ายออกไป เมื่อค่อนข้างจะเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่ก็ยังโชคดีที่ช่วงนี้ยังมีงานดีๆ หลายงานที่เข้ามาให้คุณได้เลือก ได้จัดสรรเกี่ยวเรื่องของการเงินก็อาจเป็นไปได้ ยังมีการงานที่เข้ามาทำให้คุณมีเงินหมุนเวียน ที่จะพึงพออกพอใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้มันก็จะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อย หรือต้องวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก มีรายรับเข้ามาก็มีรายจ่าย ทำให้คุณต้องดิ้นรนอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ดังนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะต้องวางแผนทางการเงินให้ดี เพื่อลดความเหน็ดเหนื่อยกับตัวคุณ หากมีงานเข้ามาก็พินิจพิจารณางานเข้ามา ที่ไม่ทำให้คุณต้องเดือดร้อนจนเกินไปนัก การเงินของคุณอาจจะได้มาอย่างฉาบฉวย หรืออาจจะมาแล้วแล้วก็หายไป หากคุณวางแผนดีๆ การเงินของคุณก็ยังสามารถที่จะเก็บอยู่ได้พอสมควร ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนควรจะต้องวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินให้ดี ไม่อย่างนั้นแล้วการเงินของคุณก็อาจจะมีปัญหาขึ้นได้ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ถ้าหากวางแผนให้ดีแล้ว รับรองได้ว่าแม้จะมีรายจ่ายค่อนข้างมากเกี่ยวเรื่องของการเงิน คุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาให้เป็นที่ถูกอกถูกใจคุณมากนัก หากคุณกำลังเริ่มคบกับใครอยู่และกำลังศึกษาใจใครอยู่ ก็ขอให้ใช้เวลานานๆในการศึกษาและตัดสินใจ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วในอนาคตอาจจะมีเรื่องบาดหมางหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ช่วงนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยใจเกี่ยวเรื่องของคนที่เข้ามา อาจจะยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจ หรือยังไม่เป็นที่ตามความคาดหมายของคุณ ดังนั้นในช่วงนี้หากเป็นไปได้ก็ขอให้คุณควรชะลอในเรื่องของความรักไว้อยู่บ้าง หากมีเข้ามาแล้วก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป ก็จะช่วยลดทอนปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมิถุน ในปักหลังในเดือนกรกฎาคมนี้ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีปัญหาหรือมีทัศนคติที่ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันกับคู่ของคุณมากเป็นพิเศษ อาจจะมีข้อขัดแย้งหรือไม่พออกพอใจกัน ทำให้เกิดการมีปากเสียงกับคู่ของคุณก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณควรจะมีความอดทนอดกลั้นในเรื่องของหัวจิตหัวใจมากนิดนึง อย่าเพิ่งไปปล่อยอารมณ์ตามสิ่งที่ได้รับมา หรือมีสิ่งที่กระทบทำให้คุณต้องรู้สึกโมโห เพราะไม่อย่างนั้นแล้วความรักของคุณกับคู่ครองก็อาจจะสั่นคลอนก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้หากคุณรู้แบบนี้แล้วก็พยายามลดความใจร้อนของคุณ พยายามมองปัญหาให้รอบคอบ หรือพยายามคิดว่าอะไรที่เราไม่รู้ก็ควรจะไปให้รู้ว่ามันเป็นยังไงหรือแก้ไขปัญหาเป็นยังไงด้วยสติและปัญญา ความรักของคุณกับคู่ของคุณก็จะค่อยๆประคับประคองไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหานั่นเอง